มาอยู่วัดที่นี่พอได้สั่งสอน
ลูกด้วยความลำบากยากจนจะไม่ได้หลวงพ่อไม่ได้บุญของท่านอาจารย์ ลูกคงไม่มีวันนี้หรอกเจ้าค่ะ
ปันนี้นะลูกคนเราจนเงินทองจนกันได้อย่าจนความคิด อย่าจนความพยายาม จนเงินทองมันไม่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 ใจปลื้มได้ลูกอย่าจนความคิด คนที่อยากจะสำเร็จนี่ก็ต้องอย่าขี้ขลาด และอย่าประมาทให้เกิดเหตุ สิ่งใดก็ตามแต่ถ้าทำด้วยความขี้ขลาดเราสำเร็จยากเพราะเราไม่กล้าลงทุน ถ้าทำด้วยความประมาทก็สำเร็จยากเพราะว่าเราปรีพร่ำ ไม่เอารายละเอียดของงาน ไม่ละเอียดอ่อนพอ คนเกิดเป็นคนอย่าขี้ขลาดอย่าประมาทได้เกิดเหตุคงไว้ถึงคุณธรรมลูกนะ ทีนี้พออยากให้เธอเดินทางลูก
ไปไหนเลยเจ้าคะ
เธอเดินทางจากวัดนี้ไปอย่างเตือกก็มรณะ ไปนำยาวิเศษมาตุนราชาได้เธอจะได้เป็นที่สะพายขององค์ราชา นะรักษาราชินีกับราธิดาให้พอคิดว่าเธอทำได้ ลูกศิษย์พอนี่พอมั่นใจ
ก็ด้วยบุญและกรรมจะขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมล่ะค่ะคุณพ่อ หนูจะไปได้มาหรือเปล่านั้นก็ขอบุญบารมีของอาจารย์
อ่านั่นนี่ลูก นายตองนายแก้วนายโตกันตามน้องไปกัน เฮ้ยกับอาจารย์เธอจะได้พูดทำไมไม่ได้ ให้ไรวะว่าเธอจะได้พูดไม่ได้วะหยาแก้มแต่ลูก คือพอไอ้เธอไปเตือเขามรณะลูกแล้วตั้งแต่คำว่ามรณะนี่มันไม่ความหมายเพื่อฉันมรณะก็มันไม่ความว่าแต่งงานนะลูกอ๋อ เฮ้ยผมได้มรณะที่อาจารย์นะตั้งแต่เกิดไม่เคยได้มรณะเลย เฮ้ยกูก่อนประจุมเปลืองให้
ใจลูกไปกับพวกพี่ๆสามคนเหล่านี้ก็เป็นใครเลยเจ้าคะ
ก็เป็นศิษย์วัดเขาลูกก็มาโยนานแล้ว
ที่หนูยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
งั้นไปคุยกันก่อนนะลูก
ค่ะ เอ่อ สวัสดีนะคะคุณลุง
แกไม่แรงอะน้องอยากปีแล้วกันลุงอยากลุงพ่อ
เรียกยังไงถึงจะขานจะพูดล่ะคะ
อยากปีน้องอยากปีเลย
พี่ทำไมผมขาวอ่ะ
อ๋อคนเราคนหรือแกเราอย่ามาเล่กันแต่สีผมแหละ แต่เลือดลมต้องปีตองสมบูรณ์ เข้าใจไหมใครได้เป็นกิ๊กแต่จะไม่เสียรัก เพราะปีจะเน้นนักแต่ยังจืดจากปูนปูน ปนแล้วเดี๋ยวแรงอย่างแกงสมบูรณ์อย่างปูนปูนในต้นตานี่อันแน่ในปนันแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตั้งใจครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
เออในบัตรประชาชนมันสิบแปดครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอ่ะ
กี่กันแค่ ต่อตีแค่ตีกันบ้านที่เวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่าก็ผมงอกหอกอ่ะ
คือพี่ไม่เจ๋วก็น้องผมที่ว่าข้าวนี่คือพี่ไปซื้อครีมตาหน้าข้าวมันใช่ไหม
ครีมตาหน้าขาว
ครับ
ไปตาที่หัวเลยครับ
ไม่ใช่ตาที่หัว แต่ว่าพี่ตาแต่แต่แต่หน้าเลยตึงปอนนอนหัวมันปลาดมอนเพราะว่าปลาดมอนตึงครีมมันไหลใช่ไหมไหลมันเอื้อออกกันครีมไปอยู่ที่หัวมอด
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมตาหน้าข้าวซื้อมาแต่เฮเย็นตีไหนก็เฮเย็น ตรงไหนลาวเย็นจันไม่รู้จักเฮเย็นก็เปิดหยิบที่จะโบงนั่นแต่มอนปล่อยเมีย เขาเรียกเซรุ่มไม่เซเตอร์ มันเซรุ่มนูยาจีดูเลย ไอ้โต้กำลูเป็นกัน โยปันนั้นนายโต้ไม่รวยเลย นายโต้มาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปป่าต้นลงนะอันนั้นอาจารย์ผมรับเนี่ยต้นนะเออ ปล่อยตั้มเลยที่โลกว่าสัจจังเคยร้อยสัจจังคือปลาสังวน สัจจังมันไม่ใช่เปรต คำว่าสัจจังมันไม่ถึงสัจจาใช่ไหมอาจารย์อันในโลกสัจจาครับถึงสัจจาเคยร้อยโลกนายตองคือกลุ่มอมทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันไหมกับกูเคยที่ว่าเคยกันนะ อันเล้งเลยโบแก่ใจอุ้มเลยเปรตนั่น หอมาจริงกูเราตับเลยตัว ทำในใจอ่ะเข้าใจไหม ตองได้ไหมนายโตเพื่อตีจันไข่พอได้ไปช่วยตรวจช่วยเลย ราดหน้าจีนเป็นไหมราดเป็นเคยราดเออหัวดอยแต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าเพื่อมาย่ำไอ้แล้วก็แกมาย่ำแล้วก็ มายำบุญเส้นเยอะ มายำปันเตเออมายำปันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา จอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ยไรบ้าเปรตเป ห้ามกันไม่ทำไอ้ไอ้เพี้ยน แม่ตำอันไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรมคอยไอ้โต หันวันนี้ไปรบกับปอตานอยู่ในวัดก้ามาวัดหน้าปลื้มรบตานรบจอยมันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกันเออ จอยควรป้าควรแกงควรไหลป้าแกงควรไหลมันตะไว้ปอตาน ในวัดเออป้าแกงไหลมันตะไว้ปอตาน